สวัสดีค่ะพี่น้องคะวันนี้นะคะ จะพาพ่อแม่พี่น้องมาเอาวิธีการปลูกกล้วยง่ายๆค่ะ พี่น้องกับบ่าวนิวเกษตรอีสานยุคใหม่ค่ะพี่น้องไปกันเลย <laughs> สั้นๆบ่าวนิวค่ะ อ้ายอ้ายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันได้นอกกล้วยมานี่อ้ายปลูกแนวไหนคะ
ปลูกแนวไหน
แม่นค่ะ ปลูกจังไหนหลายคนบอกว่าปลูกบ่เป็นได้นอกกล้วยไปแล้วปลูกบ่เป็นมาสั่น
ครับ ปลูกกล้วยบ่เป็นมันสิไปเฮ็ดหยังได้
ไม่
<laughs> กล้วยนี่กล้วยนี่เป็นเป็นพืชที่ปลูกง่ายที่สุดแล้วครับพี่น้อง นะครับ เพราะว่าหยังเพราะว่าบางเทื่อเฮา เฮาขุดออกมาเฮาทิ่มไว้ซื่อเพิ่นก็แตกออกแล้วครับ นะครับหากเพิ่นหากินเก่งนะครับวิธีการบ่มีหยังลึกลับซับซ้อนก็ขุดขุดหลุมประมาณสามสิบเซน แค่นั้นเองครับก็บ่ต้องขุดใหญ่ขุดพอเฮาว่างไปได้นี่ครับก็ประมาณนี้ครับอ่าแต่ว่าก็จะมีเทคนิคนิดนึง คือเฮาจะเตรียมอาหารไว้เพิ่นในหลุมนะครับอาหารก็มีหลายอย่างแล้วแต่คนมี นะครับ เช่นพวกปุ๋ยหมักก็ได้นะครับปุ๋ยขี้งัวหมักจังซี่นะครับผ่านกระบวนการหมักมาแล้วนะครับหกเดือนเฮาก็จะเอาไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็เอาดินลงนิดนึงเพื่อบ่ให้หากเพิ่นสัมผัสกับปุ๋ยโดยตรงหรือในกรณีที่บ่มีปุ๋ยหมักก็ใส่ปุ๋ยเคมี นะครับอยู่นี่ผมใส่ปุ๋ยเคมีนะครับพี่น้องนะครับเฮาเฮ็ดเกษตรแบบ สายกลางนะครับบ่แม่นว่าอินทรีย์จ๋าเพราะว่าบางเทื่อมันก็ การที่จะไปหาปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักบางคนก็บ่สะดวก นะครับบางพื้นที่ก็บ่มีขายหรอกครับปุ๋ยอินทรีย์กระสอบอัดเม็ดหรือว่าเฮาบ่มีเวลาหมักสามเดือนหกเดือนจังซี่ ก็ใส่ได้นะครับตามที่เฮามีเฮ็ด เดินทางสายกลางนะครับอยู่นี่เฮาจะบ่เฮ็ดให้แบบว่าเครียดแบบว่าโอ้สิเอาแต่อินทรีย์อย่างเดียว ใส่ปุ๋ยเคมีไปประมาณ ครึ่งช้อนครึ่งช้อนโต๊ะนะครับสูตรเสมอ นะครับสูตรเสมอเป็นการเตรียมอาหารไว้เพิ่นลงไปเครื่องซ้อนปุ๊บก็เอาดินถมปุ๋ยไว้ก่อนบานตอนนี้เฮาก็เอา เอาต้นว่างลงสิครับ
เมื่อวานนี้ เอฟ ซีบอก
อ่า
เอฟ ซี คือกันค่ะว่าสูตรเสมอเสมอนี่สูตรใดครับว่าซั่น
ครับก็สิมีสิบห้า สิบห้า สิบห้า สิบหก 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 นะครับหรือว่าถ้าจะให้ดีผู้ใดมีเวลาหลายหรือว่ามีเงินหลายก็ผสมกันก็ได้ นะครับใส่สูตรสี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์กับสิบห้า สิบห้า สิบห้าผสมกัน นะครับหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้ ผสมกันหนึ่งต่อหนึ่งบานเท่ากับมาตักลง หลุมละประมาณเครื่องซ้อนอย่าให้เกินซ้อนโต๊ะหนึ่งนะครับบ่มีตายมามาเบิ่งผลลัพธ์นี่ จากที่เฮาปลูกมาอันนี้บ่ทันบ่ทันฮอดเดือนเลยซ้ำไปเฮามาปลูกรอบที่แล้วเตี้ย เพิ่นจะแตก แตกยอดแตกใบง่ายเพราะว่าหยังนะครับเพราะว่าเมื่อเขาลงไปอยู่ในดินปุ๊บ ดินมันก็จะมีความชื้นความอบอ้าวต่างๆหากเขาก็จะเดินพอหากเขาเดินไปปุ๊บเขาเดินไปทะลุ ทะลุไปนิดนึงก็เขาก็ได้กินอาหารแล้วคือคนได้กินข้าวแล้วครับพอได้กินอาหารแล้วปุ๊บก็ เจริญเติบโตแตกยอดแตกใบซ้ำนี่เองครับ อ่าบ่ได้ยาก นะครับมันจะแตกต่างกันกับการเตรียมอาหารกับบ่เตรียมแตกต่างกันอย่างมากเด้อพี่น้องเด้อเอาไผเสือก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนี่ครับเบิ่งแต่ต้นนี่
อืม
ครับ
เอาอ้ายถ้าแม่นซุว่าเฮาปลูกมื้อนี้เนาะค่ะบัดนี้อีกโดนซ้ำใดเฮาค่อยสิมาเพิ่มอาหารให้เพิ่นอีกใส่ปุ๋ยอีก
จะประมาณเดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งใส่ใส่ปุ๋ยหยังอ้าย
แอน จริงๆเราต้องให้เพื่อนทุกเดือนนะครับก็คือคนนี่ล่ะ คนเฮายังต้องกินข้าวทุกมื้อ ต้นไม้คือกันเพิ่นก็ต้องการสารอาหารทุกมื้อต้นไม้จะเจริญเติบโตได้เพราะว่าสารอาหารบ่แม่นเพราะว่าดินนะครับ อ่าก็ใส่สูตรเสมอนี่ล่ะไปเรื่อยๆ สิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับหรือไผมีขี้งัวก็ใส่ขี้งัวได้ขี้ไก่นะครับแต่ว่าขี้ไก่นี่ต้องไปใส่ช่วงที่เขาแท่งปี นะครับเพราะว่าเขาเตรียมสะสมอาหารเพื่อที่จะไปเป็นหน่วยให้เขากินก็ใส่ขี้งัวหรือใส่ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ด หรือว่าใส่ปุ๋ยเคมีสูตรเสมอไปก่อนไปจนฮอดห้าเดือนครับหลังจากเดือนที่ห้าเขาก็จึงเปลี่ยนสูตรเพิ่นเริ่มแท่งปีก็เขาก็ไปใส่สูตรอ่า แปดยี่สี่ยี่สี่ อ่าเฮ็ดให้ปีใหญ่ เพราะว่าช่วงนั้นเพิ่นกำลังต้องการสะสม เพื่อที่จะไปสร้างแป้งสร้างน้ำตาลให้กับหน่วย
ค่ะบ่าวนิวคะมื้อนี้ปลูกกล้วยหยังแหน่ค่ะปลูกจักหน่อมื้อนี้
มื้อนี้ปลูกกล้วย น้ำว้าเตี้ยครับ
อืม
ทั้งหมดร้อยยี่สิบหน่อ
ร้อยยี่สิบหน่อป๊าดเอาเป็นหยังคือเลือกปลูกกล้วย
ครับ
เตี้ยค่ะเป็นหยังคือเลือกปลูกสายพันธุ์นี้
กล้วยน้ำว้าเป็นกล้วยที่ได้รับความนิยมในท้องถิ่นครับบ้านเฮา นะครับน้ำว้าก็มีหลายสายพันธุ์น้ำว้าเตี้ยเพิ่นมีข้อโดดเด่นคือเพิ่นต้นใหญ่ ครับต้นใหญ่เวลาเจอลมเจอพายุ เพิ่นก็จะบ่ล้มครับ ไม่หักโค่นง่าย ผลผลิตก็จะได้บ่ต่างกันมากกับกล้วย น้ำว้าทั่วไปหรือว่าน้ำว้าปากช่องหาศูนย์ ถ้าดูแลดีๆก็สู้ได้สบายๆครับสำคัญอยู่ที่ การใส่ปุ๋ยการให้อาหาร
อืม
อ่าข้อดีคือเพิ่นเตี้ยเพิ่นต้นใหญ่เพิ่นเพิ่นบ่ล้ม เวลาเฮาจะตัดเฮาก็ตัดง่ายดูแลง่าย ครับเจอพายุก็บ่ล้ม
อืมนี่ก็คือข้อดีของน้ำว้าเตี้ยยามเพิ่นเว้าว่าเตี้ยเพิ่นหันมาหาเฮาแหม
แม่น ครับ ตัวนี้ก็สิได้ประมาณสองอาทิตย์มั้งนี่
นี่บ่คะนี่ก็น้ำว้าเตี้ยคือกันบ่
แม่นครับเพราะว่าปลูกสามรอบ
อืม
อืม ปลูกสามรอบเพราะว่านอเฮาหาบ่ได้เฮาก็จะได้มาเทื่อละห้าสิบหกสิบจังซี่นะครับ
ค่ะ
นี่เบิ่งเตี้ยล่ะแตกแล้ว เพราะว่าการเตรียมอาหารไว้ให้ข้างล่าง ครับลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะอ้ายบ่าวนิวมื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะอ้ายสวัสดีค่ะ
ครับ